วันนี้มาอยู่กับ support จำเป็นนะครับผม และ rune ที่ผมเพิ่งเล่นจบมานะครับ เพิ่งสังเกตตัวเองว่าใส่ rune Desolate มานะครับ ก็คือ rune เวท <laughs> ก็ว่าทำไมต้นเกมผมบ่นๆครับ ตัวบางๆแต่ใครที่ไม่ใช่ main support เล่นตัวนี้เก่งมากนะครับผม เล่นไม่เป็นเล่นได้เหมือนกันแค่ flicker skill หนึ่งยก นี่ครับตบ และไม่เท่านั้นนะครับ ulti พี่แกนี่โคตรป่วน ความสามารถพิเศษของเขานะครับ ที่ทำให้เขาปวดหัวฝั่งตรงข้ามไหมนี่ฮะเรียกได้ว่าทุบป้อมกันเพลินๆกันเลยทีเดียว สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันเช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าโอเมก้านะครับผมโอเมก้าสามนี่ไม่ใช่ปลาซาดีนนะครับนี่เขาเรียกว่าเกาะแห่งแห่งเทพพิทักษ์จะเล่นบุ๊กอะไรกันไม่รู้เรื่องแล้ว เรามาต้อม offlane ก่อนดีกว่าอุ้ยมีใครเดินมาหานะเนี่ยไปดีกว่าเร็วไปสุด เรารอต่อสักเล็กน้อย skill หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่เราเฮ้อโอเคเราได้ flicker ครับ ยังไงเราก็กำไรแล้วก็มาช่วยตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินต่อนะครับบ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 ับโอเค แต่ดูเหมือนว่าเลนล่างมันจะสนุกกว่านะครับ <laughs> ไปดูว่าคีล่าก็มาครับ คีล่าก็มาแบบนี้ แบบนี้เรา flicker ไปแล้วด้วย flicker ไปแล้วด้วย เอาสุด ชนหนึ่งทียกไปหนึ่งทีครับเขาเรียกว่ากดไลค์ กดไลค์หนึ่งที ตอนนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เออ เป็นโรมมิ่งซะด้วยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนกระโดนที่สุดท้ายเนาะใช่ไหมไอตัวอ่าไอวนๆเนี่ยนกพิราบนะครับ น่าจะโดนที่สุดท้ายจะ stun นะ แล้วก็ ulti นี่จำได้ว่าค่อนข้างดีเลยไม่โดน damage ถ้าตอบได้ดีๆนะโอ้โหสะบัดโอ้โหสะบัดนี่มาล้วงล้วงเมดแหมโอ้ flicker ครับ เดี๋ยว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 พี่เบกินอะไรมาครับเนี่ยผมเกือบหมดหลอด <laughs> เรามาวิ่งกันต่อเรามาแว้นกันต่อเรามาซิ่งกันต่อที่ลานบนกันดีกว่าครับเราจะฮ่าฮ่าเรียกได้ว่ากด ulti กันไม่ทันเลยทีเดียวครับนี่ไง เออเท่าที่จำได้ประมาณนี้ ulti แล้วแบบไดป้อมเนี่ยเจ้าตัวนี้ไดป้อมกันสนุกสนานมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนระวังโดนซูม อ่าบนสามครับโอ้โหบนอัดปั๊บจุดปั๊บจ้า รีบกลับอย่างไวเลยฝากเลนเพื่อนไปก่อน มากันตอนที่เลนกลางครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่มีซุ่มพุ่มที่ L ขวา ซุ่มพุ่มที่ L ขวา แล้วก็ไปเช็ค L ซ้ายเล็กน้อยอืมมีแถบปลดแถบเพื่อนาคที่ของโรมิงครับ เจ็บอยู่นะยูเอ็มโป๊ก โป๊กที่เจ็บเจ็บมากเลยครับ ไม่กล้าแหลมเลยกลัวโดนตดแล้วก็แบบ combo combo คอมจ่อยมันฉีกขึ้นไปด้านบนแล้วว่ะเพื่อน เอาสุด จะเอาเฮ้ย โอ้โหโดนโดนมันจุก โอ้โหโอเมก้ามึนจังหวะนี้ สะบัดหนึ่งที ยกอ้าวยกไม่ทันอย่าบอกนะว่าอืมชุบทัน โอ้ยเล่นอย่างสวยอะตีมี่ มากันต่อที่เลนกลางเลนกลางขอ บึบบับบึบบับ บึบบับซัมเบสโทษครับพี่ เฮ้ย damage มันแรงเกินน่ะ หลังที่ตายได้สองตัวนะครับต่อมาผมก็ตายเรื่อยๆครับด้วย combo ตีมี่นะครับ เรียกว่าเช็คพุ่มไม่ได้กันเลยทีเดียว เช็คนิดนึงที่เท่ากับตายได้เลยครับ ดูตีมี่จังหวะนี้ตดหนึ่งที ฟิกตดอีกทีครับโคตรเล่นโคตรสวยจริง ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแล้วอ่ะเกมนี้ ไอเรดอร์มันแรงมากเลยครับ อ้าว อ้าว shutdown เฉย ได้ shutdown ครับเฉยอะพี่ พี่หมูเรามาแล้วพี่ เดี๋ยวค่อยประคับประคองกันไปนี่ครับแม่มันต้องมีเกมตายกันบ้างอาวี มันจะนับอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ อืม ไม่น่าออกฟอร์สเชปมาเลยว่ะใช่ไหม เออ ฟอร์สเชปน่าจะไม่ได้ใช้อะไรครับเกมนี้ ไหนๆออกมาแล้วก็ช่างมันไปก่อนนะครับ ไกอาร์สแตนดาร์ด ไกอาร์สแตนดาร์ดจริงๆอยากบิวเป็นเกาะสะท้อนเลยนะครับ เอาความเร็วการเคลื่อนที่มาก่อนแล้วกันได้ เอช พี มาด้วยครับ สุดเพื่อนโยกเออโดนบ่อย <laughs> ผมโดนโอเมก้า skill หนึ่ง flicker บ่อยนะครับ combo แบบจับตายอ่ะ เออแต่ต้องเล่นกับเพื่อนนะ combo นี้ combo จับตาย อ่าช่วยคิล่าหน่อย ยก ทุบ สะบัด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 แบบนั้นเลยโอ้สะบัดสะบอมเลยครับจังหวะนี้ สะบอมอือจะสะบอมเลย เฮ้ยเริ่มมาแล้วว่ะเพื่อนๆจิตใจเริ่มมาแล้วว่ะ เมื่อกี้แกทำฉันดูแย่แบบอะ ตามไปหน่อย เอ้ยแกทำจะดูแย่นะตีมี่ แล้วตามสูตรครับโอเมก้า คอป้อมแบบนี้เออ หาแบบว่า I don't have enemy I have my I have I I have your tower ครับ <laughs> I can hit your tower เราจะไม่มีศัตรูอะไรทั้งนั้นเนี่ย เฮ้ยเกมเริ่มกลับมาเกมเริ่มดูดีครับ ช่วงแรกผมยืนไม่ได้เลยทีเดียวนะโดน ตดโดนเวทโดนยิงโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป หาเงินต่อครับเล็กน้อย ตัวนี้ ถ้าชน creep นะสังเกตถ้าถ้าชน creep นะครับมันก็จะมีแดงๆเด้งๆนะตรงนี้โอ้โห โดนเกราะ barrier เทพพิทักษ์แห่งอรุณเข้าไป เปิดตาก็ให้ครับนี่เปิดตาทั้งคู่นะครับตีมี่ก็เปิดตาผมก็เปิดตานะครับ แต่ถ้าอยากมีคน take care ก็เปิดใจเนี่ยเฮ้ย นานนี่ห่างหายไปนานนะ น่าจะคิดมุกอยู่ เอา เอากระบะเออ วิ่งนี่แรงไอ้นี่แรงไอ้นี่แรง หาวกันหน่อยแว่ รอเล่นพี่ อุ้ยคีราเกือบได้ครับ ป่าแล้วก็เทพเทพพอตัวเลยป่าเรา แต่ว่าอยากเราอ้อมยีหน้าครับจังหวะนี้ มาปิดก่อนตีเม่ แล้วฟิกซ้าย ฟิกซ้ายก็ไถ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 หน้าไปก่อน ไอ้นี่แรงจริงแต่เนี่ยไม่ได้พูดเล่นแล้ว สะบัดมันเพื่อน หนึ่งคิวสวยมาก ไม่ทันได้ดูเวลาเลยครับตอนที่เล่นไปก็สิบสี่นาทีเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนก็เลือกเปิด God Slayer เลยเนี่ย เออเพราะ carry เขาตายไปตัว damage carry หลักๆถ้าเขาตายเขาเขาค่อนข้างที่จะอยากจะเปิดเลยนะครับตีมงตีมี่ damage จากป่าอะไรหายไปด้วยเนี่ยครับ ตามสูตรขอหนึ่งป้อม เลยเอาอีกทีครับเดี๋ยวรออีกที ตัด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 เรียบร้อยขอสะบัด ตันได้ประมาณสองทีจ้ะ อีกหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อย ทำอีกทีครับ งั้นโอ้โหมัน slow สวน slow สวนสวนไปเด้ก็สวนไปเด้ แต่จังหวะนี้เราต้องไปกันป้อมก่อนนะครับ item ก็ได้พอประมาณแล้ว ไม่ทันเนี่ย อย่างนี้ก็ไปทำอย่างอื่นเลยดีกว่าเนาะ มาต่อที่เลนกลางครับ ผมก็จะใช้เหมือนเดิมนะความเกรียนของเจ้าเน่ เฮ้ย ไม่ผิดพลาด <laughs> ต้องสารภาพนะผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้นะครับกด ulti เข้าไปตอนแรกผมคิดว่าเอ้ย skill สองน่าจะ stun ป้อมได้อ๋อถ้ากด ulti แล้วไม่สามารถ stun ป้อมได้เอออันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเลือกกันใหม่นะครับแต่ก็ยังได้ป้อมกลางไว้อยู่นะ ถึงนาทีอ่าต้อง อยู่แถวนี้ผมจะตายปะวะ ไม่น่าตายหรอกโหไม่กล้า ถึกชิบหายไววอด ตัน ซึบซาบเอ้า อติ เพื่อนไม่เล่นพอแล้ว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  ฮ่ากู เฮ้ย มันซิกแซกมายังไงก่อนตีบี้เกินไป โอ้โหเสียทรงเลยจังหวะนี้ แต่โลโลมิ่งฝั่งตรงข้ามเล่นโหดมากเนี่ย เกี่ยวโคตรแม่นเลยครับ มาดูเพื่อนจังหวะนี้จังหวะนี้กดอันติเพื่อ เพื่อจะชุบครับแต่ว่าก็ยังไม่ตายเอาตัวรอดออกไปได้ครับได้ทั้งหมดเลยด้วย มาถึงนาทีระทึกแล้วครับ มาได้ทอยสักทีนะ ทอยเอาไว้กันอะไรก่อนแต่ก็แอบแรงอยู่ครับผมโดนยูเอโป๊กโดนตีมี่ตดตลอดเนี่ยถ้าเอาหน้าเข้าไปเช็คกันต้องก็ยืนสีกับเขาเนี่ย เคลียร์ก่อนเพื่อนเราเสียกอสเลเยอร์ไปด้วยครับ ตรงนี้ถ้าเจ้ากรบวกก็ต้องเคลียร์ เฮ้ยมาแล้ววะหมาม่วง จัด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 อติเพื่อเพื่อแข่งไว้ก่อนเออ เหมือนก็มีเกาะบาเรียเขายิงยิงเราไม่โดนใช่ไหมเออเราอยู่ในบาเรียอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แอบเจ็บอยู่นะโดนช็อตช็อต เคลียร์เคลียร์ม่วง ม่วงตาย สะบัด อ๋อหมดไหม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 หมดครับหมดครับ โอ้เสียงลงเสียงหลงเลยครับ เฮ้ยยังเด็บไปได้วะตรงนี้ น่าจะยังมีอีกหนึ่งไฟใหญ่ๆครับต้องมีกอสเรียอีกตัวแน่นอนครับตอนนี้ก็เขี่ยหมาม่วงกันไปฝั่งฝั่งเขาตายเยอะนะยังไงก็ต้องอ่าไฟหมาม่วงกันใหม่นะครับเอ้ยไม่ใช่ไฟกอสเรียกันใหม่ แถบออกก่อนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เอ้า เอ้า วิไฮยาตู้รอด เพื่อนปิด เกิดไปทีสะบัดสะบัดสะบอมอ่าตายด้วยระเบิดเรียบร้อยฮะ นี่เป็นโอเมก้าระเบิดด้วยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอานี่มาเล่าขนมชั้นนะครับแต่ว่าเออเคยเห็นเขาเล่นเล่นผีเสื้อมาค่อนข้างกวนกวนตีนอยู่ต้องพูดแบบนี้เลย <laughs> แบบจะหนีจะหนีจะเอ้า มีคนตายอะ แบบจะหนีโดนระเบิดตายเนี่ยผีเสื้อ ดอนล่วงไปหนึ่งคนครับ ด้วยน่าจะอันติของอิลูเมียนี่ สูตรเดิม สูตรเดิมสะบัดป้อม เดี๋ยวเราทำใหม่ครับ เดี๋ยวเราทำใหม่ สะบัดเตมี่ก่อน ไปไกลก่อนเพื่อน สวยครับอย่างนี้ล่างต้องเข้า อย่างนี้ล่างต้องเอา อย่างนี้ล่างต้องไป ผู้พิทักษ์แห่งบาเลีย ไม่เคยตีป้อมเบาเหลือเกินเดี๋ยวออกโบเคนสเปียร์มาตีแม่งเลย สวยเพื่อนเอ้ยแบบนั้นเราช่วยกันตี เรียบร้อยครับเป็นตัวที่กวนตีกับป้อมจริงๆครับตอนนี้ ไปดีกว่าฮะ อันนี้ถ้าเราจากเมคชัวร์นะครับก็กอสเซียอีกยี่สิบเอ็ดวินะ Make sure ไว้เลยก็ตอนนี้ หาทำเลนก่อนนะครับ ล่างนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็ไปเติม regen เอ่อรีจง regen เลือดนะ แต่ late game ถือว่าถึกอยู่นะครับ ต้นเกมผมอาจจะแบบ เอ้ยทำไมมันยืนไม่ได้ เออ มันจะไม่มีของนะ อ้าวอุ้ย ต้องเปิดว่ะ โอ้โห ยังไม่ตี ยังไม่ตีแบบนี้อันตีออกมาก่อนครับ มีส่วนเล็กน้อย เพื่อนไม่เล่น พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ว่าจะมาเช็คพุ่มเฉยๆครับ โอ้โห นี่คือค่าผ่านทาง เกือบถึงชีวิตฮะ อุ้ยใครล่วงมาละ มีคนล่วง มีคนได้ด้วย โอ้ฝั่งเราได้ไปก่อนครับสำหรับเอลสู ได้เอลสูไปหนึ่งตัว skill สองออกมาครับทีล่า ยังมียีน่าที่ดักซ้ายแต่ว่าร่วงไปหนึ่งทีครับ ตอนนี้ใจต้องมาละ ใจต้องมาละสะบัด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 จน อืมตายกูเถอะ โอ้โห มันช่างถึกหรือซะเหลือเกิน แต่ว่าจังหวะนี้ตายสามครับ ตัวที่สี่อยู่กับผม ขึ้นบ้านเลยเพื่อน พอแล้วเกมนี้ พอเลยครับเกมนี้ โอ้เล่น roam ไม่เป็นแล้วมันอึดอัดจริงๆครับนี่ก็ไม่ใช่ roam ธรรมชาติครับ roam roam จำเป็นจริงๆนะ แต่ก็ เล่นเล่นตอนแรกตอนแรกผมบอกเลยว่าแจกนะครับ เล่นไม่เป็นจริงๆตัวนี้ก็มีโอกาสได้จับนะ แต่ว่า ตัวเขาเล่นกันค่อนข้างเก่งนะผมเล่นเล่นแม่งอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วหมดเลยนะครับ ผมว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับโอเมก้านะครับผมเปลี่ยน มาเป็นโรมมิ่งกันบ้างนะ offlane ผมคิดว่าเยอะและก็น่าจะมี offlane เดี๋ยวก็มี carry กันบ้างนะครับก็ถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม